อืม จากที่ข้าดู บ้านหลังนี้ไม่มีสิ่งไม่ดีหรอก ไม่มีอะไรให้เองต้องกังวล งั้นเหรอครับ ถ้างั้นผมก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย เอกพาพ่ออาจารย์ที่คนรู้จักของเขาแนะนำมา ให้ตรวจดูบ้านหลังนี้ที่เขากำลังจะตัดสินใจซื้อ ซึ่งราคาถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับทำเล แต่มันก็ไม่ได้ราคาถูกจนน่าสงสัย และเพื่อความมั่นใจ เขาจึงอยากได้ความเห็นจากพ่ออาจารย์บวกเพิ่มเข้าไปด้วย หลายวันต่อมา เรียบร้อยครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรตรงไหน คุณเอกติดต่อผมได้ตลอดเลยนะครับ เอกเซ็นสัญญาซื้อบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อย เอกไม่เคยได้เห็นหน้าเจ้าของบ้านคนเก่าเลย เพราะเจ้าของคนเก่าฝากให้เซลล์คนนี้จัดการทุกอย่างให้แทน หลังจากเซลล์กลับไป เอกเดินดูบ้านอีกรอบ เพราะวันพรุ่งนี้เขาต้องย้ายของออกจากคอนโดเก่ามาที่นี่ เขารู้สึกชอบบ้านหลังนี้ยังบอกไม่ถูก อาจเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรก ที่เขาสามารถเก็บเงินซื้อมาได้ และอีกเหตุผลหนึ่ง ก็คงเพราะมันอยู่ใกล้ที่ทำงานของเขาเอามากๆ ตอนนี้หน้าที่การงานของเขากำลังไปได้ดี ภรรยาก็ท้องอ่อนๆ การที่มีบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงาน มันจะทำให้เขากับภรรยาใช้ชีวิตกันได้สะดวกขึ้นในอนาคต ระหว่างสำรวจบ้านอยู่ เอกมองลงไปที่บ้านข้างๆจากชั้นสอง แล้วก็เห็นกองใบไม้ กองอยู่เต็มสนามหญ้าหน้าบ้าน เหมือนไม่มีคนอยู่มานาน ประตูบ้านหลังนั้นจู่ๆก็เปิดออก ทำเอาเอกที่กำลังจ้องมองอยู่ แอบตกใจเล็กน้อย เอกรอดูว่าจะมีใครออกมาไหม แต่รอไปพักหนึ่ง ก็ไม่เห็นมีใครออกมา เสียงเปิดประตูบ้านของเขา จู่ๆก็ดังมาจากข้างล่าง เอกละความสนใจเมื่อกี้ และเดินลงไปดูที่ชั้นล่าง เมื่อมาถึง ก็เห็นว่าประตูนั้นมันเปิดอยู่จริงๆ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาเลยคิดว่าประตูอาจจะปิดไม่สนิทอยู่แล้ว เห็นแบบนั้นเอกเลยเดินไปที่ประตู ชั่วขณะที่เอื้อมมือ หางตาของเขาสังเกตเห็นคนคนหนึ่งกำลังมองมาที่เขาอยู่ และเมื่อมองไปที่หน้าบ้าน เอกเห็นป้าคนหนึ่งจากบ้านตรงข้ามกำลังยืนนิ่งและมองตรงมาที่เขา เอกยิ้มทักทาย แต่ป้าคนนั้นยังคงมีสีหน้าที่เรียบเฉย ทำเอาเอกเกิดประหลาดใจ พอเห็นแบบนั้นเขาเลยรีบปิดประตู เอกคิดว่าป้าคนนั้นดูแปลกๆชอบกล แถมดูไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์เลย ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเราเลือกบ้านได้ แต่เลือกเพื่อนบ้านไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงบ่ายของวันต่อมา หลังจากจัดของทุกอย่างในบ้านเสร็จแล้ว นุ่นภรรยาของเอกก็ได้เข้ามาดูบ้านเช่นเดียวกัน และเมื่อมาถึง นุ่นเองก็รู้สึกชอบบ้านหลังนี้ไม่ต่างกับเอก เดี๋ยวเอกต้องเข้าไปที่ออฟฟิศนะ นุ่นจะไปด้วยไหม
เอกไปเถอะ นุ่นว่าจะจัดการอะไรในบ้านนิดหน่อย
งั้นเอกไปก่อนนะ แล้วอย่ายกของอะไรหนักๆล่ะ
ค่ะ คุณพ่อมือใหม่
เอกออกไปออฟฟิศเพื่อจัดการธุระเรื่องงาน หลังเอกออกไป นุ่นนั่งยิ้มอย่างมีความสุขกับบ้านหลังแรกของพวกเขา เพราะได้มันมาจากเงินที่ช่วยกันหาแล้วก็ช่วยกันเก็บ เพราะแรกเริ่มเดิมที ครอบครัวของทั้งคู่ไม่ใช่คนมีฐานะอะไร แต่ก็ช่วยกันเก็บและช่วยกันสร้างจนมีทุกวันนี้ได้ แล้วตอนนี้นุ่นก็ท้องได้ประมาณสองเดือน ในตอนนั้นพอรู้เรื่องว่าพวกเขากำลังจะมีลูก พวกเขาก็ตัดสินใจจะหาซื้อบ้านกันทันที นุ่นออกมานอกบ้าน เธออยากดูว่าตรงหน้าบ้านจะตกแต่งอะไรเพิ่มได้บ้าง มีบ้านเป็นของตัวเองทั้งที เธอก็เลยอยากทำให้บ้านนั้นน่าอยู่มากที่สุด ชั่วขณะที่กำลังใช้ความคิด นุ่นเองเพิ่งสังเกตได้ เธอเห็นป้าบ้านตรงข้ามกำลังยืนมองเธออยู่ ป้าคนนั้นยืนนิ่งมองตาไม่กระพริบ นุ่นเห็นแบบนั้นเลยยกมือไหว้สวัสดี แต่ป้าคนนั้นไม่แม้แต่จะตอบรับใดๆ เธอเอาแต่ยืนนิ่งและมองอยู่อย่างนั้น จนนุ่นนั้นทำตัวไม่ถูก นุ่นหันหลังจะกลับเข้าบ้าน แล้วเผอิญเธอนึกขึ้นได้ ว่าเมื่อตอนเที่ยงเธอได้ซื้อขนมและของกินเล่นมาด้วย เลยคิดว่าเอามาแบ่งให้ป้าเขาบ้างดีกว่า
คุณป้าคะ ช่วยรอ
ขณะหันหลังกลับมา ป้าคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว นุ่นรู้สึกไม่สบายใจ เลยรีบเข้าบ้านไปเอาขนม นุ่นออกมาอยู่หน้าบ้านหลังตรงข้าม เธอมองหาป้าคนนั้นแต่ก็ไม่เห็น
ป้าคะ คุณป้าคะ
รอพักหนึ่งก็ไม่มีวี่แวว
หนูชื่อนุ่นนะคะ หนูเอาขนมมาฝากค่ะ หนูแขวนไว้ตรงนี้นะคะ
นุ่นเป็นคนที่มีนิสัยชอบผูกมิตรกับคนอื่น และมักชอบทำดีกับคนอื่นเสมอ แม้ว่าคนคนนั้นจะชอบหรือไม่ชอบเธอก็ตาม ซึ่งตรงนี้จะต่างกับเอกโดยสิ้นเชิง นุ่น นุ่น
เอาเอก กลับมาแล้วเหรอ
ทำไมถึงมานอนตรงนี้ล่ะ ขณะเดียวกันนั้น นุ่นเหลือบไปเห็นถุงขนม
ถุงนั่น
อ๋อ เอกเห็นมันห้อยอยู่ตรงประตูรั้วบ้านเราน่ะ จำได้ว่านุ่นซื้อมาไม่ใช่หรอ นุ่นแอบรู้สึกผิดหวังอยู่ไม่น้อย ไม่คิดว่าป้าคนนั้นจะเอากลับมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านของพวกเขา ก่อนเข้านอน เอกรู้สึกได้ว่านุ่นดูจะเศร้าๆอยู่นิดหน่อย ทั้งที่เมื่อตอนบ่ายยังยิ้มแย้มอยู่แท้ๆ ซึ่งเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นอาการของคนท้องที่มักจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นได้ เอกลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้าของเขาพล่ามัว ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆชัด และเอกก็ถึงกับต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างของนุ่นกำลังนอนนิ่งอยู่ที่พื้นพร้อมกับชายแก่คนหนึ่งที่มือกำลังถือมีดอยู่ ลูกเอง ข้าขอนะ สิ้นเสียงนั้น ชายแก่ปริศนาเงื้อมีดกำลังจะแทงไปที่ท้องของนุ่น เอกสะดุ้งตื่น เขาถึงกับโล่งใจที่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่เมื่อคิดดู เขาเองก็ไม่เคยเห็นหน้าชายแก่คนนั้นมาก่อนเลย และเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายแก่คนนั้นถึงมาโผล่ในความฝันเขาได้ แต่ความฝันมันก็เป็นแค่ความฝัน เอกเลิกคิดแล้วนอนต่อ
เอก นุ่นว่าจะเอาต้นไม้มาปลูกตรงหน้าบ้าน แล้วก็จะตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะ
อืม ก็ดีนะ บ้านจะได้ร่มรื่นน่าอยู่ด้วย งั้นให้เอกหาคนมาทำให้ไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนุ่นจ้างคนมาทำให้เอง
อืม เอางั้นก็ได้ ต้องไปทำงานละ เอกไปก่อนนะ เย็นนี้เจอกัน
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
ไม่กี่เดือนมานี้ นุ่นตัดสินใจออกจากงานประจำ แล้วหันมาทำงานขายของออนไลน์ ซึ่งรายได้นั้นเยอะกว่างานประจำพอสมควรเลย ประจวบเหมาะกับที่พวกเขากำลังจะมีลูก นุ่นจะสามารถอยู่บ้านดูลูกได้โดยไม่ต้องจ้างพี่เลี้ยงเลย ตกเย็น ระหว่างที่เอกกำลังเดินไปที่หน้าบ้านของเขา ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรดลใจ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านหลังข้างๆ แล้วมองเข้าไป ซึ่งพอดูจากภายนอก บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่อย่างแน่นอน แต่ยิ่งมอง มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่ดีแปลกๆ ประตูบ้านหลังนั้นเปิดออก จากนั้นไม่นาน เอกรู้สึกว่ามีลมปะทะหน้าของเขาอย่างจัง ก่อนที่ภาพทุกอย่างนั้นจะมืดลง
เอก เอก
เอกรู้สึกตัวด้วยเสียงของนุ่น ปรากฏว่าเขากำลังนั่งอยู่บนโซฟาในบ้านของตัวเอง นี่เอกมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
เอกเข้ามานั่งตรงนี้อยู่ตั้งนานสองนานแล้วนะ นุ่นเห็นเอกเม่อๆ นุ่นเรียกก็ไม่ตอบ
เอกถึงกับฉงน เพราะเขาไม่ยักจะจำได้ว่าเขาเดินเข้าบ้านมาตอนไหน ช่วงดึกก่อนเข้านอน เอกนอนคิดเรื่องเมื่อตอนเย็น เขาจำได้ว่าภาพสุดท้ายของเขา คือเขากำลังอยู่หน้าบ้านหลังข้างๆอยู่เลย แล้วจู่ๆก็ดันมาโผล่ที่บ้านของตัวเอง เขานอนคิดอย่างนั้นจนหลับไป เอกลืมตาขึ้นมาในความมืด พอภาพทุกอย่างชัด เอกเห็นชายแก่คนเดิมกำลังถือมีดทำท่าจะแทงลงไปที่ท้องของนุ่น เอกสะดุ้งตื่นอีกครั้ง ครั้งนี้มันก็เป็นแค่ความฝัน และตอนนี้มันก็เช้าแล้ว เขาได้แต่สงสัยว่าทำไมเขาฝันอะไรแบบนี้ แถมนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว เอกออกไปทำงานด้วยความรู้สึกที่ขุ่นมัว ทั้งหมดเป็นเพราะความฝันบ้าๆนั่น เลยทำให้เขาแอบจิตตกอยู่พอสมควร ตอนเย็นหลังเลิกงาน
เอาเอก กลับมาแล้วเหรอ วันนี้เลิกงานไวจัง
อ๋อ พอดีวันนี้งานไม่เยอะน่ะ เอกบอกพลางสังเกตเห็นชายคนหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับต้นไม้ เอกคิดว่าน่าจะเป็นคนที่นุ่นจ้างมา เพื่อจัดการกับสวนต้นไม้หน้าบ้าน
เออเอก นี่ลุงคมนะ นุ่นจ้างให้ลุงเขามาจัดต้นไม้ให้ ลุงเขาอยู่บ้านข้างๆนี่เอง
สวัสดีพ่อหนุ่ม เอกรู้สึกราวกับมีอะไรจุกอยู่ที่คอ เมื่อเห็นว่าใบหน้าของลุงคนนี้ เหมือนกับชายแก่ที่เขาเห็นในความฝันไม่มีผิด เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปได้ในอาทิตย์หน้า